โลภอยากได้ของคนอื่น ผีแห่งการขโมยสามารถล่อลวงให้ไปขโมยได้ คนที่ไม่ได้มีความลามกอนาจารแต่รู้พระคัมภีร์ว่าต้องสัตย์ซื่อกับภรรยา ผีแห่งการหลับทั่วทั่วไม่สามารถใช้ร่างกายเขาไปหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่นได้ แต่มันสามารถใช้กับคนที่มีจิตใจลามกอนาจารเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แปลว่าที่ที่ผีจะกลับมาซ้ำซ้ำซ้ำขับแล้วขับอีกขับแล้วขับอีก มันคือประตูหน้าต่างแห่งจิตใจที่ผีสามารถ ล่อลวงเราได้ แปลว่าการขับผีออกคือขับออกจากวิหาร แต่เราต้องใส่ความจริงในจิตวิญญาณ เพื่อจิตใจเราจะได้คิดโน้มเอียงไปอย่างสวรรคสถาน แปลว่าการล่อลวงคุณออกจากพระพรก็คือ มันจะพาใครบางคนมาพูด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  ความเชื่อเกิดจากการได้ ความเชื่อเกิดจากการได้ มันก็พูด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 จนคุณเกลียดอาจารย์เอ มองอาจารย์เอเป็นศัตรูไปแล้ว ที่ไหนได้ พระเจ้าส่งเขามาขับผีคุณคุณยังไม่รู้ตัวอีก แต่จากที่คุณไม่เกลียดคุณก็พูดพูดพูดความเชื่อเกิดจากการได้ยิน เอาคุณไปอยู่ในป่ากับคนพุทธสักสิบปี คุณจะออกมาเป็นพุทธ เพราะคุณฟังเขาทุกวันแล้วมันเกิดเป็นมันเกิดเป็นป้อมปราการแห่งความเชื่อ หลักการคือ input ก็จะเกิดเป็นความเชื่อ ใส่เข้ามาในหู คุณกินทุกวันกินทุกวันก็จะเป็นความเชื่อ คุณเข้าใจที่ผมกำลังพูดไหมครับ แปลว่าเวลามารซาตานจะล่อลวงคุณให้ออกจากพระสัญญา มันจะเอาคนบางคนมาเอาคุณออกไปจากคนที่พระเจ้าส่งมาอวยพร เงียบกิ๊บ ได้ประโยชน์ไหมครับ เริ่มฉลาดขึ้นไหมครับ สติปัญญาของการไม่คบคนพาลจึงสำคัญ ถ้าคุณอยากเห็นอาณาจักรสวรรค์ตั้งอยู่ในบ้านของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าตื่นขึ้นมาคุณฟังอะไร ตื่นขึ้นมาคุณโทรหาใคร มีปัญหาคุณปรึกษาใคร ใครที่คุณใช้ชีวิตรอบๆตัวคุณ คุณไม่มีทางที่จะบินได้สูงกว่าคนที่บินไม่เป็น คุณไม่สามารถบินได้สูงกว่าเดิมคนคนนั้นบินไม่เป็น คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่สามารถสอนคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นได้ ใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน ใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน คำว่าเห็นอาณาจักรสวรรค์คือการมองคนอื่นได้รับอาณาจักรสวรรค์ คุณมาโบสถ์ปุ๊บเฮ้ยคนนี้หายโรคเมื่อไหร่คุณจะหาย คนนี้ได้รับพระพรเมื่อไหร่ได้รับพระพร เฮ้ยคนนี้ได้รับการปลดปล่อยเมื่อไหร่ได้รับการปลดปล่อย คุณได้เห็นอาณาจักรสวรรค์แต่คุณไม่เคยดำเนินชีวิตอยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรสวรรค์ ทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมรักพระเจ้าไปวันๆอยู่ดีๆผมก็เป็นพ่อค้าน้ำมันเฉยเลย เห็นไหมวิญญาณแห่งความอิจฉา ฉันไม่ปรบมือหรอกฉันไม่ปรบมือหรอก คนที่ปรบมือก็เป็นของคุณด้วยนะครับพระพรนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผมงงมาก อยู่ดีๆ มีลูกแกะอยู่ฝั่งพม่า อยากซื้อของอยากซื้อน้ำมัน ผมเองก็งงๆ ก็มีลูกแกะเข้ามาเรียน บี อาร์ ไอ คนนี้ก็นำเข้าน้ำมัน ก็ผมก็งงๆ ก็งงๆ คนนี้จะก็จะขาย คนนี้จะซื้อ ยังไงดีอะก็นัดมาคุยกันแล้วกัน คุยไปคุยมาคุยมาเขาบอกว่าดีลนี้จะให้อาจารย์